สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้มาพาพี่น้องมาชม รถขุดค่าย KOBELCO นะครับ รหัส SK สองร้อย รุ่นแปดนะครับ Super X ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Hino เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้า ที่ สองพัน รอบนะครับ เป็นงานสกลนครครับ กำลังแต่ง slope ขอบทางนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ KOBELCO รุ่นแปด เป็นทีมงานเอ่อ ขออนุญาตเจ๊เมื่อเช้า เมื่อกี้นี่นะฮะ วสุวรรณชัยนะฮะประมาณนี้ บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ใบแท็กกว้าง แปดสิบ เซน ล้อเลอร์เจ็ดตัว แคเรียสองตัวครับ ยอดฮิตในตำนานเลยครับ มีตกแต่งกระจกนาซานะครับ รุ่นนี้เป็นคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ มีเปื้อนตามการใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับฮีโน่ สี่สูบเทอร์โบนะครับ ตอนนี้เป็น Mark สิบ แต่รุ่นแปดก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ สำหรับแฟนๆของ KOBELCO นะครับ เรื่องประหยัดนี่ที่หนึ่งครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ เอ่อผมนับก่อนนะครับ ถ้านับรวมรุ่นแปดจะมี เอ่อแปด เอ็น วัน นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เป็นรุ่นแปด ตัวแรกครับ รุ่นแปด วาย เอ็น สิบ นะครับ วาย เอ็น สิบเอ็ด อ่า พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวแรกจะเป็นเอ่อ รหัส วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ สติกเกอร์ใหญ่ๆครับด้านข้าง ไอแถบที่อยู่หลังเก๋งนะครับจะเป็น ยาวๆไปถึงข้างหลังเลยนะครับ ว าย เอ็น สิบเอ็ด แล้วก็มาเป็นตัวซูเปอร์ครับ รุ่นแปดซูเปอร์ ก็มาเปลี่ยนเป็นรหัส วาย เอ็น สิบสอง แล้วมาเป็นตัว Super X แล้วก็ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Super เอ็กซ์ เอ็ม ที่เป็น carrier ถาดนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ดึง slope ครับ เก็บงานนะครับ แต่งขอบ ถนนเข้าโครงการครับ ปุงกีก็ยังหนาอยู่ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับ KOBELCO SK สองร้อย Super X อ๋อ ข้างหน้าเขียนว่า วัดสุวรรณชัยนะครับ ทีมงาน ครับ แต่งขอบ slope นะครับ ก็ใช้ความประณีต ใช้ฝีมือกันครับ ค่อยๆเล็งค่อยๆหาเหลี่ยมนะครับ เก็บตกแต่ง ถ้าล้างดีๆผมว่ายังสวยอยู่นะ สำหรับเจ้า Super X ตัวนี้ ความเร็วในการสวิงครับที่หนึ่งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่สิบสามรอบนะครับ สำหรับ เจ้า Mark เอท หรือว่ารุ่นแปดนะครับ สิบสองจุดห้ารอบหรือว่าประมาณ สิบสองจุดห้า รอบถึง สิบสาม นี่แหละครับ ความเร็วในการสวิง ก็จะเร็วกว่าเพื่อนนะครับ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มอยู่นะครับสำหรับ เจ้า เจ โอ โอ ห้า จี ขีด ที จี เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี นะครับ พูดไปสับสนไปนะครับ ไม่ได้รีวิวนานแล้วสำหรับรุ่นนี้ ส่วนทรงองค์เอวก็สวยครับ เป็นงานโซนสกลนครนะครับ อำเภอกุสุมาน บุงกีพอดีครับขนาดนี้ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร โอเคครับ พอประมาณสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะพาไปรีวิวยี่ห้อไหนกันครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม สวัสดีครับ